สวัสดีครับ เพื่อนๆและกัลยาณมิตรที่สนใจธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาสนทนากันในหัวข้อที่สำคัญยิ่ง นั่นคือ การแสวงหา มนุษย์เรานี้เกิดมาก็แสวงหา แสวงหาความสุข แสวงหาความสำเร็จ แสวงหาสิ่งที่ทำให้เราอุ่นใจ แต่พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การแสวงหาบางอย่างนั้น กลับยิ่งเพิ่มพูนความทุกข์ให้แก่เรา และทรงจำแนกการแสวงหาออกเป็น3ประการหลักๆ ที่เราควรพิจารณาและละทิ้งเสีย การแสวงหา3ประการคืออะไร การแสวงหาประการแรก คือการแสวงหากาม กามปริเยสนา คือการแสวงหาความสุขจากรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ที่เราเห็นว่าน่าพอใจ เหมือนเราวิ่งตามผีเสื้อแสนสวยตัวหนึ่ง พอจับได้มันก็ตาย พอทิ้งมันไปก็โศกเศร้า ทุกอย่างที่มาจากกามคุณห้าล้วนไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน และเป็นเหตุแห่งความยึดติดในที่สุด ประการที่สองคือ การแสวงหาภพ ภวปริเยสนา คือการแสวงหาความมี ความเป็น อยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากเกิดเป็นเศรษฐี อยากเกิดเป็นเทวดา หรือกระทั่งอยากให้เรานี้คงอยู่ตลอดไป การแสวงหาเช่นนี้ เหมือนการวิ่งอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก เราจะวนเวียนอยู่ในภพชาติต่างๆไม่สิ้นสุด เพราะความอยากมี อยากเป็นนี้เอง และประการสุดท้ายคือการแสวงหาพรหมจรรย์ พรหมจริยปริเยสนา แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเลิกทำความดีนะครับ แต่หมายถึงการแสวงหาหนทางหรือความดีที่ยังไม่ถึงที่สุด เช่น การปฏิบัติบางอย่างเพื่อหวังลาภสักการะ หรือการยึดติดในศีลธรรมจนเป็นทุกข์ การแสวงหาในลักษณะนี้ยังไม่ใช่ทางที่นำไปสู่ความหลุดพ้นที่แท้จริง เพราะยังมีความอยากได้ อยากถึงอยู่ แล้วภิกษุจะชื่อว่ามีความแสวงหาทุกอย่างอันละได้แล้วได้อย่างไร เมื่อภิกษุได้พิจารณาเห็นโทษของการแสวงหาทั้งสามประการนี้แล้ว จิตของท่านก็จะค่อยๆคลายออก เหมือนกับคนที่เดินหลงทางในป่ามานาน พอได้เห็นแสงสว่างที่ปลายทางแล้ว ก็หมดความสงสัย หมดความจำเป็นที่จะต้องแสวงหาหนทางอื่นอีกต่อไป ภิกษุชื่อว่ามีความแสวงหาทุกอย่างอันละได้แล้วนั้น คือ ภิกษุผู้ได้บรรลุธรรม ได้เข้าถึงอริยอัฏฐังคิกมรรคหรือมรรคมีองค์8อย่างสมบูรณ์แล้ว มรรคแปดนี้คือพรหมจรรย์ที่แท้จริง เป็นหนทางที่นำไปสู่การสิ้นสุดแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง เมื่อท่านได้เดินบนหนทางนี้จนถึงจุดหมายปลายทาง คือพระนิพพานแล้ว การแสวงหากามก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะท่านเหนือกว่าความสุขทางประสาทสัมผัส การแสวงหาภพก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป เพราะท่านได้หลุดพ้นจากวัฏสงสารแล้ว และการแสวงหาพรหมจรรย์ก็สิ้นสุดลงแล้ว เพราะท่านได้พบที่สุดแห่งพรหมจรรย์แล้ว จึงกล่าวได้ว่า เมื่อถึงจุดนี้แล้ว ภิกษุนั้นจึงเป็นผู้มีทุกอย่างอันละได้แล้วโดยชอบ หรือเป็นพระอรหันต์ผู้ไม่เหลือเครื่องร้อยรัดใด ๆ ในใจอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม